ที่นพจะร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะครับ ผมบอกจริงๆนะผมร้องเพลงได้ทุกอย่างเลย ครั้งนี้ก็เลยเป็นที่มาของการเลือกเพลงที่ผมไม่เคยร้องนะครับ มาร้องให้ทุกคนได้ฟัง โดยเฉพาะแฟนเพลงของผมที่ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะครับ ที่ยุโรป ที่ญี่ปุ่น ที่เมืองจีนนะครับ ขอเพลงผมเข้ามาจาก ที่ใดในโลกก็ได้นะครับไนท์คลับของผมในวันนั้นจะต้องเต็มไปด้วยความไพเราะสมบูรณ์ แล้วก็ดื่มด่ำไปกับความโรแมนติก แล้วก็ sentimental อย่างแน่นอนครับ ครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับกับคอนเสิร์ตครั้งพิเศษครั้งนี้นะครับ The Nightclub Concert นะครับ EP 2 นภ พรชำนิ by Request Livestream ส่งตรงถึงบ้านคุณครับ วันอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายนนี้นะครับ จองบัตรได้แล้วนะครับ วันนี้ที่ thaiticketmajor.com นะครับ บัตรราคา 1,200 บาท และพิเศษสุดๆนะครับ Exclusive Package ถ้าคุณดูทั้ง 4 คอนเสิร์ตนะครับ ในราคา 4,000 บาทเท่านั้นนะครับ พบกันให้ได้นะครับผมนภ พรชำนิครับ ขอบคุณมากครับ
The Nightclub Concert ขายบัตรพร้อมกันทั่วโลกแล้ววันนี้ที่ thaiticketmajor.com ราคาบัตรคอนเสิร์ต EP ละ 1,200 บาท และพิเศษสุดบัตร Exclusive Package ในราคาเพียง 4,000 บาท รับชมได้ทั้ง 4 คอนเสิร์ต ตลอดเดือนพฤศจิกายน มาเติมพลังความสุขไปกับเรา World Artists Thailand